สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายทุกทุกคนครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดตัวครับ เก็บเห็ดตัวตกออกมากลางคืนเด้ ตอนนี้ประมาณ เวลาประมาณตีสองครับ ประมาณตีสองนี่เบื้องพี่น้องยังไม่ไก่ เริ่มจะเริ่มจะบาน เห็นบ่ เออกำลังโผล่ขึ้นครับพี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวสิเก็บก็จะหาไปเรื่อยนี่อันนี้เป็นเห็ดละโงกขาวเหลืองครับเหลืองเหลืองขาวอะ
ขาว
เออขาว ครับบางสิมีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ป่าประมาณ ประมาณพันไร่นี่แหละ <laughs> นี่ข่าวดีครับพี่น้องหลงแล้ว <laughs> ข่าวดีครับหลง กะทิเก็บเก็บเห็ดไปเรื่อยๆกะถ่าตะเวนขึ้น ตอนนี้ก็ฝนตกน้ำแน่ครับพี่น้องก็สิถ่าตะเวนขึ้นก็สิเก็บไปเรื่อยแบตโทรศัพท์ก็สิบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อก็สิถ่ายจะข้าวนึง สิถ่ายพี่น้องเบิ่งจะข้าวนึงก็จะสิพักไว้ตอน ตอน ตอนจำทางได้ออกจากป่าก็ จังสิ ตะเวนขึ้นจังสิหูจักทางเมื่อครับพี่น้อง จังสิไทยพี่น้องเบิ่งตอนขากลับว่าสิหมานบ่หมานก็ฝากพี่น้องติดตามมาเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง มันจะเริ่มบานนี่ครับนี่ หลงป่าก็คอยหาไปเรื่อยครับ เอาเก็บเอา จะค่อยปืนหาเลยครับมันมันสิบ่ค่อยเห็น มันสิบ่ค่อยเห็นเห็นง่ายๆนะแต่มันเห็นดอกนึงก็คือปืนหาไปเรื่อย ครับพี่น้อง ไม่เรื่อย เห็ดมันบานครับพี่น้อง ดอกบานดอกอะไรนี่ บรรยากาศก็ มืดนี่ครับพี่น้อง มากันสองสามคน มืดนี่เลยพี่น้อง ได้ดอกนี่นี่อยู่ตัวมัน อยากบาน ครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เฮ้ยโทรศัพท์ มันจะมีเงา นี่ครับ ประมาณนี้มันจะเป็นหมูเด้เคลียร์ไปเรื่อยแต่มันเห็นแบบนี้ก็จะเคลียร์เคลียร์เอานะ เป็นหมูสามสี่ดอกนี่แหละ แต่เห็นอันนึงก็เคลียร์เบิ่งยังสิได้เด้อพี่น้องเด้อ การไต่เห็ดมันสิเห็นไวเด้เพราะว่า อันนี้มันดี เหมือนแบบว่าอิหยังก็ มันมันสะท้อนแสงนะครับ มาเด้อคนเอ้ยพี่น้องดอกบักใหญ่ เห็ดละโงกครับดอกใหญ่มากเลยโอ้แกงแซ่บแท้เนาะดอกใหญ่แท้ดอกนี่ เนี่ย มืดได้พี่น้องมืด เออ เป็นเงาจ้ะเอาถ่ายดูเถอะ
เอาเจ้าซอง ทางใด อืม
เห็นบ่ ดอกใหญ่บ่ นี่ดอกใหญ่บ่นี่พี่น้องเห็นบ่
อืม
ดอกงามครับพี่น้องดอกใหญ่ ฝนตกครับหลงป่า เออไปเรื่อยนะครับ แจ้งออกจังซี่ จังคุยกันว่าสิเมื่อทางใด แบดเบิดก็สิพากันพักผ่อนอยู่ที่ป่านี่แหละ หาไปเรื่อยเอ้าพี่น้องมื้อเช้าไปพ้อกัน มาแน่พี่น้อง สี่ดอกห้าดอกนี่แหละที่ ฝนก็ตกได้นี่ หลงป่าก็หลง <laughs> หาเห็ดไปเรื่อยครับพี่น้อง เห็ดละโงกขาว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ฝนตกครับ หลงป่า ออกบ่ได้ก็ต้องหาไปเรื่อยครับถ้ามันแจ้งใกล้แล้วล่ะ บ้านตี ตีตีห้าแล้วล่ะครับเจอออกจากป่าได้แล้ว รอแป๊บ
ว่างแล้วเด้ เอา อิหยังคือเป็นจั่งซี้
ถ่ายอยู่บ่วิดีโออยู่
วิดีโออยู่เดะ
ครับพี่น้องก็สิ มีไม่เรื่อยเด้ เออจะเห็นไปเรื่อยครับมันจะเห็นง่ายกลางคืนมันจะเห็นง่ายครับส่องไฟไปมันก็เห็นเลยนะ มันจะเหลือแมบโลดนะจะเก็บได้ง่ายครับพี่น้องแล้วก็บ่บาน ครับมีประมาณไปเรื่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
น่าพี่น้องมาบ้าน มา หลังจาก หลังจากที่ไปหลงป่ามาเมื่อคืนครับพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งดอกบางไงบางเนี่ยโอ้ยบางเนี่ยขามันไหม อืม ใครเฮ็ดละโงกแต่หลายครับปันพี่ปันน้อง ไปกินมาที่บ้าน อืม คักพี่น้องแกงเฮ็ดละโงก อืม ข้ามเขา อืม ตามด้วยเฮ็ดเพิ่ง อืม เพิ่งละบางไง ลงปลาพี่น้องแจ้งให้ออกมาเลย <coughs> แบตเตอรี่ครับเบิร์ด มันก็มาสาดครับ พอดีแกงเห็ดแล้วพอดีใครเห็ดละโงกครับพี่น้อง อืม อืม ให้เพิ่งดอกไง เพิ่งหวานเนี่ย บ้านบ้าวเอเบิ่นเห็ดเพิ่งขาลาย เริ่มนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนที่ผู้ใดเข้ามารับชมก็ได้สบายดีครับพี่น้อง